สวัสดีจ้าทุกคนเสร็จแล้วเสร็จแล้วว่ามันสิบ่แล้ว ง่าย4 โมง เกือบจะ4 โมง อันนี้เป็น ปลาร้าบองผัดสุกนะคะ อันนี้เป็นแพ็คแพ็คละครึ่งโล อันนี้เป็นกระปุก ขายอยู่กับบ้านเฮ้านะคะ ตัวนี้ กระปุก ใหญ่กระปุกเล็ก อันนี้ผู้ใดบางเทือผู้ใดซื้อพริกปลาทูมา โลหนึ่งหรือครึ่งโลยี่บุก็แถมให้ไปชิมนะคะ อันกระปุกเล็กแบบเนี้ย อันนี้เป็นแพ็คปลาร้าบองผัดสุกเบิ้งยี่บนจะพาไปเบิ้งไอ้ มะขาม ทุกคน นี่มะขามแช่อิ่มยี่บนโอ้ยสีมันคือบ่ขึ้นสีมันคือบ่ได้ สีแฟดคือบ่ได้มะขามสีออกน้ำตาลดี สีออกน้ำตาลเด้แต่ว่าสีแฟดโทรศัพท์ยี่บนนี่เห็นบ่ เอาน้ำลายไหล เม็ดมะขามอ่ะมะขามอ่ะมันอ่อนแห้งไงทุกคน มะขามมันอ่อนแห้ง เล็กหนีบเล็กขีบยี่บนก็อยู่ใส่บุ เบิ้งเม็ดมะขามทุกคนเม็ดมะขามมันอ่อนมันลีบลง เนื้อมะขามมันก็เลยเหลือน้อยนะทุกคนเนื้อมะขามก็เลยเหลือหน่อย มันก็น่ากินอยู่นะสีน้ำตาลนี่ทุกคนนี่แต่ว่า สีในกล่องมันบ่สวยป่ะ นี่ถ้าอันใดมันเต็มนี่มันจะเป็น ถ้าอันใดมันแก่ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ามันบ่แก่นี่มันจะออกแบบว่า มองเห็นคล้ายๆเห็นเม็ดนะคะเพราะว่า สีมันจะเป็นแบบนี้ นี่สีจริงๆมันจะเป็นอย่างสีทุกคน เมื่อกี้นี่สีแฟลชมันแฟลชโทรศัพท์มันส่องมันก็เลยแบบ ออกเขียวปื้อไปเลย เนาะ เนี่ยหลายโลได้20 โลนะ20 กว่าโลนี่อันนี้ก็พอ มันก็ใช้ได้อยู่พูดถึงว่านี่ ถ้าอันไหนมันเป็นนวลสวยๆนี่ กล่องมันบ่ได้ทุกคนกล่องมันบ่ได้สีกล่องมันบ่ได้ นี่เห็นบ่ลายเลย นี่บุญจะ ให้ลูกขายอยู่กับบ้านนี่แหละโลบ่กี่บาท แต่ที่จะส่งให้เพื่อนๆน่ะ ที่จะส่งให้เพื่อนๆโอ้ยในบนลำไรเลย อันมาใหม่แล้วนะสั่งแล้วนะทุกคนสั่งมะขามดิบมาแล้ว นี่หน่วยใดมันงามหน่วยใดมันเต็มมันก็โอเคอยู่แต่ ไม่เอาอ่ะก็คือมันไม่เต็มร้อย คุณภาพไม่เต็มร้อยเราไม่ส่งนะคะทุกคนเอาไว้เดี๋ยวยี่บนเห็ดรอบหน้าสวยๆ เพราะว่ามะขามเขาส่งมาแล้วบ่เกินมื้ออื่นมื้อเฮ้อก็ถึงแล้วก็ไม่เกิน วันศุกร์วันเสาร์นี้อาทิตย์จันทร์ส่งให้ได้นะคะทุกคน หน่วยมะขาม นี่แหละแซ่บอยู่ดิ ตักออกกินได้กันก็ได้ เอาไปซะละฮะ เดี๋ยวยายบลจะเอาไปชิมนี่แหละทุกคน อัน ที่เขาเฮ็ดน่ะ ที่ไปเอามาน่ะมะขามมันอ่อนถ้าหน่วยมันอ่อนจะเป็นลักษณะ นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคนสีมันก็ได้อยู่ดอกแต่ว่า ด้วยที่ว่ามันเนื้อมันน้อยมันก็ได้เห็นในหลายแต่อันใดถ้าอันใดมันตรงมันเต็มมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวยายบลทำใหม่ก่อนเด้อจังค่อยกินเด้อทุกคนเด้อจังค่อยกินใหม่เด้อ อ๋อนี่ไปชิมก่อน ยายบลบ่เข้าใจทุกคนยายบลบ่เข้าใจว่า เป็นหยัง กล้องยายบลอะถ้ามาตั้งตรงเนี้ยมันจะมืดตึ๊ดตื่อเลย ปรับจังไรก็บ่อยู่ปรับจังไรก็บ่ขึ้น จะเป็นน้ำเอียงก็บ่รู้มือบ่แม่นมือนี่ดอกแต่มือเนี่ยมันดำเข้าคักอีหลีดำแบบ บ่เห็นฮอดเจ้าของแหมยายบลบ่เห็นเจ้าของเลย กินหยังบัดนี้โอ้เดี๋ยวซิมมันนี่ก่อนมะขามใช้อิ่มเบิ่งดูบ่เห็นเจ้าของ เม็ดมันอ่อนแห้ง แต่มันก็ได้อยู่แซ่บ มันไม่เปรี้ยวเลยทุกคน แล้วบนอย่างไรมันมีรสชาติ อมหวานอมเปรี้ยว เพราะมันได้รสชาติของมะขามนะ ขนมจีนอีกแล้ว ขนมจีนอีกแล้วพี่น้อง กับผักบุ้ง ผักบุ้งลวก ผักบุ้งลวกผักกันตองลวกกับขนมจีน น้ำยาปลาแบบนี้ คุณน้ำยาอุ่นแล้วอุ่นอีกมันเค็ม 4 โมง เดี๋ยวเลยเด้อ บ่ได้กินได้ข้าวแลง เฮ็ดแล้วก็สิเมี้ยนหมู่นี่เข้าตู้ ออกไปนาจะข้าวจะได้บุกกันบ่ออกไปนาก็สิ ไปหา นายหน้าครับไอ้นายหน้าเกี่ยวรถเกี่ยวข้าว ไปเข้าคิว เกี่ยวข้าวนำเพิ่นก่อน เขียวๆ นี่ ไอ้ กระถินอ่อนนี่พี่น้อง หน่วยกระถินอ่อน ถ้าบักขามมาฮอดมื้อก็สิเฮ็ดบักขามอีก เค็มน้ำยา หืม เยอะ ยินเสียงแม่ตื่นแล้วมานั่งเฝ้าแล้ว กะละหมอกกะละมัง ใส่ตื่นแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่จังกัน ทำไมทอดหัวปลาทูฮะ ทอดหัวปลาทูกินเล่นๆ นะ ในตู้เย็นเต็มอยู่หัวปลาทู น้องก่อน น้องก่อน คน มันก็ใส่ญี่ปุ่น ใส่ญี่ปุ่น เยอะ เยอะ <laughs> ผมหิวแล้วนะแม่ ผมหิวแล้วนะแม่ ใช่ไหม เดี๋ยวแม่กินก่อน แม่กินก่อนนะ ทุกคนเห็นบ่ เห็นอีทีเอบนบ่ นั่งก่อนนะ แม่ยังก่อนเดี๋ยวแม่ แปลให้ นับเขานับเขา จานเขาไม่เห็น กินไม่ได้ลูก กินไม่ได้ไปเข้าไปคอยไป ชิ ไปคอยข้างในไปเร็วไปเดี๋ยวแม่ให้กินไป รู้เสียงแห้งไป ไปแม่เอาให้กิน เดี๋ยว เอา ซองละ18 บาททุกคน ไปละสองซองอ่ะ ซายญี่ปุ่นกินอ่ะ ลูกไส้กับลูกสาวกินวันละสองซองอ่ะ อิจิกับคัลเลอร์ อันนี้แพนด้า แพนด้าน่ะ เขากินไก่ทอด ไก่ทอดยำไส้เข่า มื้อนี้เดี๋ยวบนสั่งของ ขนส่งก็เอาของมาส่ง เขาคือเขามาแบบว่า เขาจอดรถไว้ กระต๊อบน้อยแล้วเขาก็ย่างเขามาอื่นเลยนะ เพิ่นนอนอยู่หน้าประตู เพิ่นเห็นเขามา เห็นคนเขามาแปลกหน้าเฮ้าโสตายได้แบบ เฮาแบบเอาจริงเอาจังอะ เฮาแบบเอาเรื่องเลย ย่านอยู่ ย่านกัดคนอยู่ เขามาซุ่มสี่ซุ่มห้าย่านกัดอยู่ เบิ่งท่าทางเขาเห่าแล้ว นี่ย่านนั่นแล้วก็บ่ย่านมันบ่เราเห็นมันเป็นหมาหน่อยแล้วก็บ่ย่านมัน แล้วอุ้มมันมันดิ้นมันสิค้างใส่หูมันสิกัดอ่ะมันสิสวบนะ ตัวเลิกเลยมาอุ้มเอา ตัวแล้วว่าตัวเล็กๆเอาเรื่องไหนเนี่ย ตัวเล็กเลยมาอุ้มเอามันก็เลยบ่เฮา เมียเราอุ้มที่แหละ เมียเรามาเอิ่นพี่พี่เฮาแบบ สิกัดนะแม่ เบื้องก็อยู่บ่ได้พี่น้อง ได้เฮ้ยบน อิ่มแล้วมานี่มา เชี้ เชี้ เชี้มานี่มานี่หาแม่เร็วมา มามานี่ มานี่ มานี่ คำเฮีย คำเฮีย เวลาอยากกินหรือมาเฝ้า เอิ้นนี่มานี่มาเลยงอกงอกงอก กินอิ่มแล้วไปนั่งเบิ่งเขาตรงมองอยู่ไกลๆผม ภาษาแมวนะ ภาษาของแมวเนาะ เวลาเขากินอิ่มแล้วเขาจะแต่งขนนะ เลียขนเลียปาก เลียตีนเลียมือ โอ้ยยำลิ้นกับของห้ามเอ้ย เจ๊ เจ๊ เจ๊เจ๊ มาหาอยู่เว้ย มานี่ นั่งตรงนั้น เดี๋ยวออกกล้องเร็วๆเข้ากล้องเร็วๆมา ทุกคน กินแล้ว สีหน้าสีตา ไม่เรียกเฉยๆหรอก ไม่เรียกเฉยๆหรอกไม่อยากให้หนูออกกล้องด้วย <laughs> แม่ดูอยากให้หนูออกกล้องด้วย เห็นไหม หนูน่ารักไหมครับหนูน่ารักไหมครับเหมือนกับกาฟิลไหมครับ เหมือนกับฟิลไหมครับดูดิ ทุกคน โคตรอ้วนเลยนะเนี่ย อ้วนตึงเลยนะเนี่ย ขนเขาก็สวยเพราะเขากินอาหารซองอาหารเม็ด พูดพี่เป๋ามาแล้วไปเบิ้งพี่เป๋ามาไปพี่เป๋ามาแล้วไป เก็บของกันทุกคนจะได้ล้างหม้อแหกแตกโปะ กะละหมอกะละมัง